ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผ้าเดี๋ยวปูขึ้นมากให้ว่างอะไร ขาขาขึ้นเสียก่อนนะครับ
ถือไปเห็นได้บ่
นะ ถือถือได้อยู่แต่พอใส่ก็วางไว้เลยนะ
ครับเพื่อจะเดินมาที่
ทางนี้ครับผม
ประมาณครับประมาณ
ถอดรองเท้านะครับเออ
ถอดรองเท้าห้ามเอาปัจจัยใส่เด้อ
ถอดแล้วอย่าเหยียบรองเท้านะครับ
ห้ามเอาปัจจัยใส่บาตรเด้อ
สวัสดีครับ ใครเอาตังค์อย่าเอาตังค์ใส่บาตรนะครับ สวัสดีครับ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ ครับสาธุครับ
ขอกำลัง ใช่นะครับ
สวัสดีครับแม่จันครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สาธุครับสาธุ ยืนขึ้นครับยืนขึ้นครับยืนครับยืนครับ ยืนนะครับ
ที่เหลือกระแตบ้านก็ได้ ยกยกแตะข้างบ้าน
ยกอ่าละแต่ครับผมครับสาธุครับ เดี๋ยวใส่ตะกร้าเลยแม่
ตายละยังไม่นอนอยู่ตายแล้ว ตายเลยยังมานอนอยู่
ว่างไปผ่านก่อนเลย เครียดไม่เรื่อยไปเลย ไปเที่ยวคะแนนไม่ได้เป็น
สาธุครับสาธุ ครับ มีเบ้าเบ้าถิ่น เบ้าถิ่นคนนี้ครับนี่ครับ กับหม่งอินดี้ครับ <coughs> สาธุครับ สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ อ้าว เลี้ยวมานี่เลยก็ได้ นี่นี่เขามีรถมา เอา
ใส่นี่เลย
เมื่อ
โบต้องเพครับ
อ่าอันนั้นเลี้ยวมาทางนี้เลยก็ได้ครับ งอมานี้เลยงอมานี้เลย งอมาเลย มานี้เลย
เกี่ยวมานี่เกี่ยวมานี่บ่ได้เข้าใจได้จุ่มเขาเจ้าว่าสิเกี่ยวหันหน้ามานี่
มาทางนี้เลย มาทางนี้เลยครับ เดี๋ยวมานี้เลยครับ เดี๋ยวมาเลยครับเดี๋ยวมา นี่นี่นี่ให้มันต่อกันครับ อ่าตันห้างมา อ่าครับ อย่าใส่ตังนะครับอย่าใส่ตัง <laughs> เนี่ยต่อนู้นเลยครับต่อนู้นเลยแม่
ตั้งใจมากเลยนะ
ทางนี้ครับพี่ถิ่น ต้องแยกออกคราวนี้ค่อยเอาไว้ให้ลูกตากันได้ แยกออกไงบอกอันนั้น ในลำ
ในกับเขา
อืม สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอานะครับเสียงได้ยินเด้อขอเสียง
สวัสดีครับพี่กล้วยไม้ครับสวัสดีครับ แม่ขวางทางนะแม่นะแม่แม่ขวางทางนะแม่ไม่กดทักทายสักที สาธุครับ สาธุครับ ห้ามใส่ตังค์นะครับ โอ้ใจเย็นครับใจเย็นนะครับ <laughs> ชนกันแล้ว แม่แม่ยืนขึ้นนะครับยืนขึ้นยืนขึ้นครับยืนขึ้น
ยืนขึ้น
ยืนขึ้นอันนี้นี่คนเนี้ยยืนขึ้นครับยืนขึ้นยืนยืนยืนครับยืน
คนลงตั้ง
สาธุครับ สวัสดีครับพี่ทองนินครับสวัสดีครับ
เอาเยอะๆเลยเอายา
อ่าหยิบไส้ไปเลยครับได้เลยครับ สาธุครับสาธุ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับผม
ป้าผิดจะเห็นแยงไหน
<laughs> สาธุครับ ทุ่งใหญ่ชนบ้านเลยก็ได้ครับ
แม่บ้านครับ
แต่บ้านเลยครับผม
ยืนเอาก็ได้นะ
ยืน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 ครับยืนยืนยืนครับ
เพราะหลวงตาท่านปวดหลังอยู่
อ่า ยืนครับคนท้อง <laughs> เอาของของให้คนท้องเลยขนม มีนมไหม นม นี่เลย ขนมนม <coughs> สาธุครับพี่อย่าขวางทางหลวงตานะครับ <coughs> สาธุครับสาธุ เหมือน ยืนครับยืนครับ ถอดรองเท้าด้วยนะครับ ถอดรองเท้าด้วยครับ
ถอดรองเท้านำด้วยลูกถอดรองเท้าวางที่เลย
อ่าถอดแล้วอย่าเหยียบนะลูกนะ
เหยียบเหยียบ
มันก็เหมือนไม่ถอดถ้าเรายังเหยียบอยู่
ผู้ใดอยู่เลย
ครับผม ได้เลยครับ สาธุครับ มาไม่ต่อแถวทางนี้เลยครับวนมาทางนี้เลยวนมาทางนี้เลยมาทางนี้เลยครับมาทางนี้เลย วนมาเลยครับวนมาเลย วนทางนี้เนี่ยโค้งมาเลยโค้งมานี่เลยอ่าครับผม ใครมาไม่มาต่อแถวเลยทางนี้เลยครับ ครับ ได้ไม่ต้องไปแทรกกันนะครับ
มาเลยนะ
แม่มาหายายเลยลูก ลืมบอกคนนั้นส่ง
คนละตัดมันจะเป็นผู้โม่เสียเลยนะ เขาตู้เย็นนะบ่ได้
เออตู้เย็นเป็นเจ้าของ เป็นเจ้าของ เป็นน้ำเจ้าของตายบ่
อืม ชื่อเขาคน
มาต่อทางนี้เลยครับมาไม่ต่อทางนี้เลยต่อต่อนี้เลย ตอนนี้ได้ไม่เบียดกันครับ โค้งเลยครับโค้งมานี้เลยครับมาไม่
โค้งไปสลาเลยครับ
โค้งมานี้เลยครับมาไม่แบบนี้เลยครับหาที่ว่างเลยครับ มาไม่หาที่ว่างเลยครับอ่านะครับ อ่า ได้อยู่ครับมาไปเรื่อยๆตรงหน้าศาลานะครับ ใช่ยังครับ
ใส่แล้วค่ะ
ใส่เนี่ยเลยใส่เลย ยังใส่ไว้นี่ครับ
อ๋อยังยังมีอยู่ใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวก็ใส่ต่อก็ได้นี่
ใส่ต่อนี่ก็ได้
ใส่ต่อนี้ก็ได้
มาใส่ต่ออีกลูก ใส่อีก ถ่ายให้พี่หน่อยเดี๋ยวพี่ไปถ่ายให้ เดี๋ยวพี่ลูกนี้นะคะไม่พี่ไม่ไม่ เมื่อกี้ก็ใส่
ครับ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  นี่ตัวเล็กตื่นแต่เช้ามาใส่บาตรไม่ได้ไปโรงเรียนแล้ว ทัน <laughs> สาธุครับ ลองรถด้วยพี่ถอยถอยรถหน่อยพี่ถอยรถหน่อย พี่ถอยรถหน่อย สาธุครับสาธุ หมดยังครับ ใครใส่แล้วขึ้นรอข้างบนได้เลยครับรับพรข้างบนครับผม
จะไปเลย
อ๋อ สาธุครับ ขึ้นรอรับพรข้างบนเลยครับ
มามาฝั่งนี้นะครับเดอเซอร์บ้านมามามาฝั่งฝั่งฝั่ง
ใครจะใส่บาตรอยู่ฝั่งหนึ่งนะครับ
ฝั่งนี้ครับ
นิมนต์คนมาแต่อันนี้เลยค่ะ
เมื่อกี้ใส่ไปแล้วไหมเหรอ อ๋อพี่ดินอันนี้เขาจะใส่บาตรถวาย
อันนี้มาไหม่บอก
มาไหมมาไหม
โป้นิมนต์รับประเคนเพิ่นมาเมื่อมาเมื่ออันนี้ชุดเมื่อปู่ ครับชุดใหม่
ชุดใหม่ฝั่งโน้นนะพี่ดิน
ฝั่งนู้นถวายไปแล้วอ่ะโตโตอันนู้นถวายแล้ว
หนึ่งสองสามสาธุปล่อยมือค่ะ
ทางนู้นครับไปใส่เออใช่ใช่เนี่ย เราใส่แล้วครับ กระเป๋าใครครับ เอาออกด้วยครับเป้าใคร เป้าใครครับ
เนี่ย
<laughs> บอก